จากเรื่องของศิลปะไปดูเรื่องของการออกแบบกันหน่อยคุณผู้ชมฮะ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เอง เขาจัดเวทีเสวนาด้านการออกแบบนะฮะนำนักออกแบบชั้นนำเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์การสร้างสรรค์ผลงานระดับโลก พร้อมเชื่อมั่นนะครับธุรกิจบริการออกแบบของไทยเนี่ยจะเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่สากลนะครับ โดยกิจกรรมนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งในงาน Bangkok Design Week สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเป็นการเสวนาด้านการออกแบบภายใต้หัวข้อ Design Story Unfold นะฮะ โดยมี สี่ นักออกแบบชั้นนำสาขากราฟิกดีไซน์และสาขา Interior Design มาร่วมให้ความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ออกแบบ และสร้างสรรค์ผลงานระดับโลก ตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ประกอบการที่อยู่ในวงการออกแบบ รวมถึงนิสิตนักศึกษาและผู้ที่สนใจ ให้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการออกแบบเพื่อใช้สร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ธุรกิจนะครับ
โดยปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับคุณกีรติรัชโนได้บอกว่ากระทรวงพาณิชย์ได้ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ทั้งด้านสินค้าและธุรกิจบริการของ เอส เอ็ม อี อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าและธุรกิจบริการสร้างสรรค์ให้เป็นกลไกในการพัฒนาการค้าของประเทศ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ประเทศไทยด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากกำลังคนนะนักออกแบบสร้างสรรค์ เพื่อขับเคลื่อนผลักดันให้ประเทศไทยเข้าไปสู่เศรษฐกิจยุคใหม่อย่างมีประสิทธิภาพครับ
สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับประเทศไทยได้รับการจัดอันดับผลผลิตด้านความคิดสร้างสรรค์ให้อยู่ในอันดับที่ ห้าสิบห้า จาก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ประเทศนะครับ และยังได้รับการจัดอันดับด้าน Soft Power ให้อยู่ในอันดับที่ สามสิบห้า จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศนะครับ ทีนี้ไปดูเรื่องของการสร้างรายได้กันหน่อยย้อนไปปี หกสี่ นะอุตสาหกรรมบริการออกแบบเนี่ยสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเนี่ยกว่า
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวเนี่ย